ลูกสาวชอบเอาออกกล้องหน่อยค่ะลูก
ทอดใหม่น้ำมันเปลี่ยนใหม่ขาวๆเลยครับกินได้เลยจ้ะ
จ้าร้านแม่สมพรให้สามกระสอบร้อยให้ชิมให้ชิม
แม่จ๋า
คุณแม่ยังสาวอยู่เลยเนาะ
แม่
คุณแม่ยังสวยอยู่เลยดูลูกก็โตทันคุณแม่หมด
ทอดใหม่ๆแม่
จ้าพี่ชิมเลยมันคนละตัวกัน
กินได้เลยครับ
ร้อยเดียวพี่ปกติร้อยยี่สิบบาทเลยนะ
แวะได้จ้ะพี่จ๋าแวะก่อนเลย
เอาน้ำพริกด้วยไหมคะ
อันนี้เสียงอะไรอ่ะ
จ้ะ
เสียงเสียงป๊อแป๊ะแป๊ะเสียงอะไร
ครับเสียง
มันร้อนเหรอ
ความร้อนอะค่ะ ความร้อนมันทอดทอดขึ้นมาครับ
อ๋อมันร้อน อันนี้ทอดมาใช่ไหมครับ
ครับทอดใหม่ครับผม
ทอดมา
ร้านเราไม่มีเก่า
ทอดไปขายไปเลยบีเอายาวๆโชว์สิ
เสียงดังเปี้ยเปี้ยเปี้ยเลย
ยาว
ทอดใหม่พี่ใหม่จนจะไหม้หมดแล้วครับ
โอ้โห
สามร้อย